Action.
ตอนนี้ ชายกำลัง มา พักที่ชายหาดส่วนตัวกับคนรับใช้
พี่ชายกับน้องหญิง
คนรับใช้ชื่อนุลีนะครับ นี่คนรับใช้
น้องหญิงใส่
ไปไปทำกับข้าวซักผ้าด้วยนะอย่าลืม
เชิญในครัวน้องหญิงได้เลยค่ะ
ดูเสียงคลื่นลมแรงสีทะเลต่างๆนานา ข้างนอกอ่ะ พี่ชายค่ะ ทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูเขาย่าง ย่างปลาหมึกกันข้างนอก
อืม ได้ยินเสียงคลื่นลมไหมคะ
ข้างนอกรู้สึกว่าลมจะแรงมาก
อือฮึ
แล้วก็ตอนนี้ทีมงานย่างก็กำลังย่างครับ แล้วก็ทีมงานกินก็กำลังกิน
คนกินก็กำลังกินครับ
คนกินไม่ได้ย่าง คนย่างไม่ได้กินนะคะ สังเกตดู
สวัสดีค่ะ สเก็ตดาววันนี้
เดี๋ยวว่าบอกไม่เจอ
สเก็ตดาววันนี้พามาดูห้องกอง
สกเดวันนี้
สเก็ตอุกกาบาต
ไอ้หลอดมากแม่ไปยังห่างแล้วมันเร่งเลยเด้